สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการทำสบู่เหลวให้เป็นครีมโฟมสำหรับล้างหน้าหรือล้างมือนะครับ ในการทำตัวนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้สบู่เหลวที่เป็นสบู่เหลวจริงๆ สบู่เหลวที่ทำจากสบู่ก้อนนั้นไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีความเข้มข้นมากเกินไป มันไม่สามารถกดออกมาให้เป็นครีมโฟมได้นะครับงั้นวันนี้เราจึงจำเป็นต้องเลือกใช้สบู่เหลวที่เป็นสบู่เหลวจริงๆ ในการทำสบู่เหลวให้เป็นครีมโฟมตัวนี้ อุปกรณ์สำคัญที่เราต้องมีก็คือลักษณะเป็นขวดปั๊มแบบนี้นะครับหัวตรงนี้ตัวปั๊มนี้เป็นลักษณะใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมันจะสร้างอากาศเข้าไปในเนื้อสบู่จะทำให้มันออกมาเป็นครีมได้นะครับ ขวดลักษณะตัวนี้เราสามารถหาซื้อได้ใน ร้าน สะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับ ประมาณ 70 กว่าบาท เวลาซื้อเราก็จะได้ ตัวน้ำที่ทำให้เกิดเป็นโฟมมาด้วยเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะมีวิธีการทำสบู่เหลวให้เป็นครีมสำหรับล้าง เป็นครีมโฟมสำหรับล้างมือหรือล้างหน้าได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมี สบู่เหลวอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ อัตราส่วนที่เราจะใช้ผสมก็คือสบู่เหลว1ส่วนนะครับและน้ำ1ส่วน ตอนนี้ผมใส่สบู่เหลวไว้1ส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปให้ได้ถึงจุดตัวสีน้ำเงินที่ผม mark ไว้นะครับ ตัว mark น้ำเงินข้างล่างก็เป็น เนื้อของสบู่เหลวนะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถใช้ เนื้อสบู่เหลวเนี่ยใส่ลงไปในขวดลักษณะแบบนี้ตรงๆได้ มันเข้มข้นเกินไป มันไม่สามารถกดออกมาเป็นโฟมได้นะครับ เราต้องทำการเจือจาง สิ่งที่ทำให้เจือจางก็คือน้ำประปาทั่วๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำลงไปให้ได้1ส่วนเท่ากับตัวเนื้อ สบู่เหลวนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ หน้าที่ต่อไปของเราก็คือ ผสมส่วนผสมทั้งสองส่วนนะครับ ให้มัน เข้ากันนะครับ เพื่อที่ว่าพอมันมีความใสมากขึ้นแล้ว ลดความ ข้นของตัวเนื้อสบู่ลงแล้วนะครับ เวลาเรากดแล้วเนี่ยมันก็สามารถออกมาเป็นโฟมได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เอาละครับประมาณนี้นะได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปใน ขวดตัวนี้นะครับ เขย่าอีกนิดนึงให้มัน เข้ากันให้ดีนะครับ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทดสอบเลยนะครับกดมาดูว่ามันเป็นโฟมหรือเปล่านะครับ เนี่ยออกมาแล้วเห็นไหมครับ เป็นโฟมชัดๆเลยนะครับ ถ้าเราทำไม่สามารถเราล้างมือนะครับ หรือจะล้างหน้าก็ได้นะครับ นุ่มนวลมากเลยนะครับ วิธีการทำก็ทำง่าย ๆนะครับ ตามที่สาธิตไปให้ดูเลย ฉะนั้นเวลาในการทำนะครับ ขอแนะนำเลยว่าเราทำเนี่ยให้มีการใช้ได้ประมาณสัก1 อาทิตย์หรือ 7 วันก็พอเพียงนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ สั้นๆตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ของที่สดใหม่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเก็บเป็นนานๆนะครับ เนื่องจากว่าในการทำเนี่ยทำง่ายมากเลย นะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะหาเรื่องที่มีประโยชน์นี้มาเสนอต่อเราได้เลยนะครับ นี่เป็นฟองครีมนุ่มๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ ล้างหน้าหรือว่า ล้างมือได้เลยนะครับ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ด้วยครับ